ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อแหล่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะพ่อแหล่นอนนานะครับ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่แปดพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หนึ่งสองหก สามสี่เจ็ด ครับเลขล่างก็ออกหกสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่นอนนาพี่น้อง นี่ครับงวดวันศุกร์ที่แปดพยสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปดกับมาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดเด้อพี่น้อง มีสี่หกแต่ว่าชุดวินนะพี่น้องสี่หกเจ็ดบ่ครับ มีสี่เจ็ดอยู่ดิพี่น้องแน่เนาะแต่ว่าพ่อแหล่เพิ่นบ่ได้จับให้ นะครับ นี่หกศูนย์ สี่หก ออกหกสามล่าง นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมภาพมาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบเอ็ด ครับ
อันนี้มันกินได้อยู่บ่ กินได้อยู่บ่
กินได้
แม่ไทยลูก
เดี๋ยวของของ
เบิ่งตาม เบิ่งตายกระต่าย
เออเออกินได้กินได้
ตาบอด กินได้อยู่
ครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ
บ่ บ่แซ่บ
โอ้สารพี มาแต่งให้เข้าเลย
แต่มันนี่นะอันนี้แซ่บ
ฝาคู่ อืม
เด้ง
โอ้
ได้แก
หวาน
บนล่างวิ่งรูด
บ้านตอน
มันไข่ต้ม
ของ หนู
สามกับเจ็ดนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งพอแหล่บ่ใครหลุดได้พี่น้องเนาะเขาดีอยู่ ครับชุดวิ่นพี่น้อง
ขอบคุณนะ
เอา
บ้านตอน
หนึ่งสามสี่
อืม
ห้าเจ็ดนะครับ
คิดว่าสีเออสีมันอะไรวะ สีมัน อันนี้ สอง
ครับส่วนจับคู่และพี่น้องและชุดเต็มของพ่อแหล่นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่
ทำเลย
หนึ่งห้านะครับ
ใส่มัน ของมันลงหมดเลย
สามสี่
ที่ใส่ มันทำเข้าไป
กินแล้ว
สามห้า
ปลูกหวานหลับไม่แบบไม่เป็น ไม่เคยกิน
พ่อแม่บอกว่าให้พาไง
กินบ้าง
ห้าสี่นะครับ
ก็ก็
เจ็ดสี่
มือ มือ
เจ็ดห้า เจ็ดสามนะครับ
หนัก
การเขา
ลูก หวานหวาน
ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นไหนได้พี่น้องเด้อ
อืมไปหรอก
หวาน
หนึ่งสาม
หวานสอง
สามสี่ สามห้านะครับ
อืมตัวต่างหมด ต้องเก็บของเหรียญไว้ที
ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ วันนี้เลขสามตัวได้พี่น้อง
นี่ก็
เดี๋ยวเตรียมจะไว้ข้าง
นกถึงว่า เงา คงลงสิอะไรที่นกหางเนี่ย
เจ็ดสามสี่
ไม่ไหว ไม่ต้องบายไม่ต้องบาย ไปทิ้ง
เจ็ดสามเจ็ดนะครับ
ไม่เก็บของเหรียญเขา
ส่วนหลักร้อยได้พี่น้องเด้อหลักร้อย ห้าเจ็ดศูนย์ ครับหลักร้อยให้มาพร้อมพี่น้อง
แล้วเรามันมีหมู มันไม่มี
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ต้องมาอยากเก็บนี้ ไปนี้
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดสามกับเจ็ด ครับจับคู่สะหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สามสี่สามห้าห้าสี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามนะครับส่วนเลขสามตัวก็ตามนั้นนะพี่น้อง หลักร้อยก็ห้าเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกนะพี่น้อง ครับอย่าลืมได้น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้เขาขอให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม